ให้คนไข้บ้วนน้ำนะคะ แล้วก็ ให้ส่องกระจก เช็ด คราบเลอะออก โอเคนะคะ
พิงเลยศีรษะพิงเลยครับ
แล้วเราก็จะ เอาเป็น retractor ถ่ายก่อน ใช้ retractor จุ่มน้ำก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันติด ปาก เพราะว่าคนไข้บางคนปากแห้งอย่างเงี้ย มันจะติด เราก็จุ่มน้ำทั้งสองด้านก่อน เดี๋ยว retractor คุณหมอจะเป็นคนจับ
อ่าครับ หน้าตรงๆเนาะ อุ้ย <laughs> ไม่ต้องเก่งอย่าเก่ง
อ่ะต้องต้องมาถ่ายตรงนี้นะคะ
กัดขา กัดฟันกรามข้างหลัง กัดฟันกรามข้างหลัง กัด กัดฟันกรามดิอย่ายื่นคาง เออ ตกใจหมด
ถ่าย retractor เสร็จนะคะ แล้วก็จะปรับเก้าอี้ลง ประมาณ สี่ถึงห้า องศา แล้วก็ใส่เป็นตัวชีท retractor คนไข้อ้าปากนะคะ กัดฟันลงมาค่ะ ฝืนแรงดึงนะคะ จะดึงขวา ต่อไปหันขวาเยอะๆค่ะ เดี๋ยวใช้นิ้วดันช่วยคนไข้นะคะ หันขวาค่ะ ขวา ขวา โอเค จะดึงซ้าย ฝืนแรงนะคะ แล้วก็มองในกระจกให้มันเห็นที่สุดท้าย เอ้ยมอง มองในโทรศัพท์
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ หมอจำได้
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระจก
ถ้าไม่เป็นโรคเหงือกป่านนี้ ดีกว่านี้อีกนี่หมอต้องแบบ
ที่เราแช่น้ำอุ่นไว้แล้วนะคะ
ดึงระวังมากอะ
แช่น้ำอุ่น เพื่อป้องกันไม่ให้มันขึ้นฝ้าเวลาถ่ายรูป ถ่ายในปากอีกสองรูปนะคะนอนเลย
อืม พิงเลยค่ะ อ่าครับ
อ้าปากนะคะ อ้ากว้างเลยค่ะ เวลาใส่กระจกให้ใส่ทีละข้างนะคะ เข้าไป
อ่ะอีก
แล้วก็ดูในกล้องให้มันเห็นที่สุดท้าย ฟันล่างค่ะ ฟันบน ฟันบนถือ แบบนี้นะคะ แล้วฟันล่างก็สลับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
ไม่ต้องเก่งเนาะ อ่ะอีกหน่อย ดีมาก โอ้ยเดี๋ยวนะ ลิ้นบังมากเลย
กดลิ้น
โอเค
อ่ะพอถ่ายในปากเสร็จแล้วก็ปรับเก้าอี้นะคะ ให้คนไข้ลุกไปนั่งเก้าอี้สีฟ้าค่ะ
มานั่งนี้ นั่งเลยครับหลังตรงเลยครับ ไม่มีแฟลตละ
อ่ะแล้วเราก็เก็บ เก็บอุปกรณ์ได้เลยระหว่างที่หมอถ่ายภาพ
โอเคนั่งตรง
ถ่ายภาพคนไข้นะคะเราก็
ยิ้มครับยิ้มเห็นฟันเยอะๆเยอะๆยิ้มไม่เป็น <laughs> โทษนะครับถ่ายสี่สิบห้าองศาไปทางนี้นะ ก้มหน้าลงนิดนึงมองตรงๆมองไกลเลยครับยิ้มโอเคยิ้มครับ
ใน ในอ่างนะคะถ้าเกิดว่าคนไข้
หุบปากครับ ยิ้มไม่เป็นเลยวะ
ลืมตาแล้วมันจะมีเศษพวกอัลจิเนต
เก้าสิบองศามองตรงครับ
ให้เราทำความสะอาดโดยการที่เอาตะไคร่
ยิ้มครับยิ้มเห็นฟันเยอะๆเรียบร้อย <laughs> อาทิตย์หน้าเมารีเทนเนอร์เดี๋ยวให้
เข้าไป ออก
เดี๋ยววันนี้ ถ้ามีเวลาก็ขูดหินปูนอะไรไปเลยแล้วก็
ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย
อาทิตย์หน้าเมารีเทนเนอร์แล้วก็เอ็กซเรย์ให้หมอด้วยวันนี้ จบมีอะไรสงสัยไหม
แล้วขูดหินปูนวันนี้เหรอ
ไม่วัน